สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟถนน UFO รุ่น 600 วัตต์นะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีตัวโคมไฟนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 18,000 มิลลิแอมป์นะครับ รุ่นนี้สามารถปรับการใช้งานได้ 3 สีนะครับ มีสีขาว สีเหลือง และสี warm white นะครับ รีโมทควบคุมการทำงานนะครับ ฐานรีโมท น็อตสำหรับยึดเสานะครับ ยึดตัวโคมไฟติดกับเสานะครับ รุ่นนี้ลูกค้าสามารถนำไปสวมกับเสาได้เลยนะครับ ขนาดเสา 2.5 ถึง 3 นิ้วนะครับ โคมไฟรุ่นนี้มีหลอด LED ทั้งหมด 400 ดวงนะครับ มีทั้งหมด 5 ช่อง ช่องละ 80 ดวงนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดการทำงานนะครับ วิธีการใช้งานครับ ให้ลูกค้ากดสวิตช์ตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ โคมไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ตอนนี้เป็นแสงสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีโมทนะครับ ปุ่มบนสุดเป็นปุ่มเปิดปิดการทำงานนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเซ็นเซอร์นะครับ ก็คือรุ่นนี้สามารถให้โคมไฟเป็นโหมดเซ็นเซอร์ได้นะครับ แบบว่าโหมดปกติเป็นโหมดไฟหรี่นะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านไฟก็จะติดสว่างจ้า 100% นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าให้โคมไฟสว่างตลอดคืนนะครับ ส่วนปุ่ม 6,500 ถึง 3,000K นะครับ ก็คือปรับสีของโคมไฟนะครับ ตอนนี้เป็นแสงสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีนะครับ ตอนนี้เป็นแสงสีเหลืองนะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็นแสงรวมนะครับ ลูกค้าสามารถปรับสีได้ตามต้องการนะครับ โคมไฟปิดเปิดเองอัตโนมัตินะครับ หากโคมไฟโดนแสงอาทิตย์นะครับ หลอดไฟก็จะดับนะครับ และทำการชาร์จพลังงาน ถ้าแผงโซลาร์เซลล์มืดนะครับ โคมไฟก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการติดตั้งนะครับ วันนี้ผมจะไปติดตั้งให้ลูกค้าแถวบ้านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ